สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดั้มซิ่งครับ อ่ะ ป่ามืด ทางลุงพรก็ติดครับนี่ ประเดิมบอไม้เอ้า มาเลยเสียนุเสียนุมาแล้วเสียนุ เออนี่แก้ว แก้ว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 เอ้ย เอ้ยเสียนุไปได้ครับ เรือปั๊มมืดกับลุงพรครับนี่ เที่ยวไว้ก็อยู่นั่นครับโอ้ บ่อนี้ดุเดือดครับ บ่อนี้ดุเดือดบ่อนี้ดุเดือด โอ้โอ้โอ้ โอ้ย จมสามคันแล้วครับ นู่น ไงครับ ฮะ
บางครั้งคลั่นเลยไงเนี่ย
โอ้ยยังไม่ได้สักเที่ยวเลยป่ามืดอ่ะ สองศูนย์นะครับสองศูนย์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
ต่อต้อย
โอ้
ต้อยดั้มซิ่งครับ
โอ้เจ๊นะว่าโอ้ยว่าจะเปียกกี่ก็จะโมบ้านสเน่หนู โอ้ ลุงพอนี่ มิดล้อเลยครับ พรมิดล้อ เดี๋ยวรอ ลุงแอบมาครับ แอบจะมาช่วยหรือเปล่า เกมเลยครับฝั่งนี้ isuzu <laughs> ร็อกกี้กับเดก้าครับ
ไอ้โน่คือล้างไอ้โน่ขนาดปลารถอะคลายโน่นตึงเลย
แล้วแต่เต้เลยแต่ลืมเลย
จะแน่สงูน่ะแต่ลี
อันนี้เดี๋ยวยังโล
โอ้โอ้โอ้เมื่อยเนาะ
เอาไปโคบรวบเลย เอาย้ายไปโคกไง
ดูครับ
พักเรนี่มัน
ฮะ ข้างในเนาะ
มายัง
อี
เสริมเจียงนั่น
บาน เออเราต้องปีปีคางเลยจ่อ เออต้องปีคางเลยมั้ย รถมู <laughs> ลูกก็ตะเลิงไหนนอกมั้ยนะ
เขาลือเฉย พยายามบาน
ทีนี้ก็จบในนี้ ติดตามนะครับสวัสดีครับ